ฝึกงานวันแรก ทำเอาพี่ๆแฟนคลับหัวใจพองฟูกันหนักมากเลยทีเดียว หลังได้ชมภาพและคลิปบรรยากาศการฝึกงานวันแรกณรายการ 360 องศานิวโชว์ของน้องเน็ตลูกชายคนต้นเขมรคิมขวนที่คุณแม่คนสวยกวางกมลชนกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม kwangkamolchanok พร้อมระบุแคปชั่น เก็บตกจากเมื่อวาน น้องเน็ตฝึกงานก่อนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศ1เทอมครับ โดยแน่นอนว่างานนี้ไม่เพียงแต่เราจะได้เห็นความตั้งอกตั้งใจในการทำงาน และรับผิดชอบต่อหน้าที่ของน้องเน็ต ซึ่งนับว่าเป็นบทบาทใหม่ ในชีวิตที่ท้าทายแปลกใหม่อีกทั้งเจ้าตัวยังได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่แล้ว หลายๆ คนก็อดไม่ได้เช่นกันที่จะพูดถึงความหล่อละมุนออร่า ทั้งจากหน้าตาความสูงรอยยิ้ม และวิธีการพูดจนถึงขนาดทำให้บรรยากาศในช่องคอมเมนต์คึกคักไปด้วยข้อความชื่นชมจากพี่แฟนๆคลับที่ส่งตรงมาถึงน้องเน็ตอย่างล้นหลามเลยทีเดียวเก่งมากๆเลยค่ะ หล่อจังเลยค่ะ หล่อละมุนมากค่ะแม่กวาง เรียบร้อยจังลูก น่ารักจัง และอื่นๆ